อ่ะ สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนงคนบ้านนอก มื้อนี้บ่าวนงสิพาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวเม่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอากาศมันก็ฝนตกพี่น้อง ขั้นตอนนี้เราจะมาปั่นเนาะ ใส่กงพัดปั่นพี่น้อง ได้จ้า จ้าเฮ้ย เอาขั้นตอนล้างพี่น้อง เพิ่นจะซาวเอาข้าวลีบนี่ นี่ นี่พี่น้อง จะเป็นข้าวลีบเนาะ ไป ซาวเอาข้าวลีบถิ่ม เราจะเอาแต่ข้าวตึง เขายังเอามาเห็น ลีบบ่หลายเนาะ บ่หลายแล้วส่ำนี้ ตัวลีบพี่น้อง มื้อนี้อากาศพี่น้องเบิ่ง เพราะว่าพายุเข้า สิตกแฮงก็บ่แฮงพี่น้อง มื้อนี้ตั้งใจว่าสิไปเกี่ยวข้าวเด้พี่น้อง แต่ว่าท้องฟ้ามันก็มืดครึ้ม มันก็มีฝนตกเป็นบางระยะพี่น้อง มันบ่ได้เกี่ยวข้าวก็เลยพากันเอาไปเกี่ยวข้าว มาเฮ็ดข้าวเม่า พอแล้วบ่ซั่น พอแล้วพี่น้อง มีแต่ว่าเราจะไปเบิ่งขั้นตอนนึ่ง นึ่งแล้วเราจะมาคั่ว อ่ะ ขั้นตอนนี้พี่น้อง เราจะมาเซอะใส่หวด ได้จักหวด ได้อยู่สองหวด คือว่าอันนี้เราก็ได้อยู่สูงสองหวดพี่น้อง คือว่าเรานึ่ง เรานึ่งหวดนี้สุกแล้วก็เราจะมาต่อหวดตัวนี้อีก เซอะตัวนี้ใส่ ไป เอา เราจะมานึ่ง ขั้นตอนนึ่ง นึ่ง นึ่งประมาณสิบห้านาที เราจะเอามาคั่วบัดนี้พี่น้อง รอท่าเบิ่งตอนเราสิมาคั่ว ซิก
โอ้ยเฮียมัน
ปู ควันกุ้มบ่ได้ เอา ถือว่าหวดหนึ่ง สุกละหากก็มาคั่วบาดนี่ นี่จะแม่นหมอข้างสู่ชีวิต
ข้าวก็ยายได้หาย
ขัวมันจนได้พี่น้อง ได้หันเราไปสะใส่กระดง ให้มันเย็น เย็นแล้วเราก็ไปตำบาดนี่ ถือว่าหลายเติบได้พี่น้องเว้ยนี่ก็ ยังหนึ่งอยู่นี่
โอ้ยเด้อมันกระดาษบ่ทันเป็น
ตำข้าวเมาบาดนี่
โอ้ยคอยติเอ้า
ถือปากก็ซะเนาะ แขวออก
มันให้กระดาษบ่เป็น
สองโคกบ่ฮะ
อืม น้อยดอก
ปาโท
นี่บาทเดียวแล้วก็
สองโคกพี่น้อง
มันตื่นหลาย
ก็ช่างเถอะ
นี่ล่ะโขกโคนโขก
เป็นขี้แมวบ่จ๊ะ
เป็นล่ะ
เบิ่งคือสิแก่พุ่นน่ะ
คือสิแก่ ทำกินซื้อรถจักรใหม่
ฮะ
ทำกินซื้อรถจักรใหม่
รถจักรอีซะ
รถไฟ
ใส่ตีนเดียวเอาพี่น้อง <laughs> แบบปฐมประธานเลย
นั่นคือที่
ผัดก่อนพี่น้องเว้ย ที่ว่าเฮาตำตำ สำว่ามันแหลกแล้วเฮาก็มาผัด
แก ไม่ถอดใส่ลงไม่ถูก
ไปไปผัดก่อน
นี่มา
มันแก่มันบ่ยาก มันต้องผัดเนาะ ไป ตำจะตุบตุบ
นี่ต้องบอกมีลูกแข้งกระเด
แหลกแหลกไว้พี่น้องเพราะว่าเฮาขัวแก่ นี่จะเป็นขี้แมวเหรอ
เมื่อ ติดเบิด
ได้อะไร
ห้องค่ำติด
คนจะข้ามติดบ่ฮะ
ติดเนื้อเมื่อทอนเบิด
ไปขัวอยู่นั่นบ่
เพราะว่ามันไปหาโคกใหม่บ่แม่
ติดเดียวเขาแล้วเขา
ฟกที่สอง
ค่ะอาจจะเข้าไปสบาย
โอ้ เมื่อยเมื่อยเนาะ
พี่ดีได้เลยขอโทษ
ว่า <laughs> ใส่โคกมองเอาพี่น้อง เอาผัดอีกพี่น้อง เถื่อที่สอง
ห้องยาข้ามก็ว่าไปที่แมวว่าเขาคือว่าโคกมีแต่คนต่ำเลยว่าเมื่อบ่แม่นเนาะ
คนตำ เปลี่ยนคิวกัน
เห็นยกมือยกมือใส่ข่อย
เปลี่ยนกันมือนั้นบ่แห้งหายบ่เจ็ดคน
โอ้
บ่คำเลิกคุณบ่
จักเด้น้ำเพื่อนข่อยก็เมื่อหน้ามือนั่น
อืม โอ้ก็บ่แก่ดอก
เพราะว่าอย่าเอ้ยข่อยมาขึ้นบันไดขึ้นน้ำคุ้มนี่มันสิขึ้นมานี่พอดีบ่ได้ตั้ม
อืม
ได้แย่เนาะ
อืม
กูปี้นี่เบิดบ่นี่ฮอดพี่บ่
ท่วมที่อยากบ่ท่วมจะได้เห็นบ่ทมทมทมเลยอยู่ผมบ่จักว่ามันสิตำสิทมก่อนที่แอ
อ๋อ
เออเข้ามาเอากันนี่ ทม ทมมือกับพัดของได้จ้ะ
อ้าไฟสิขาด
ถ่วงหมู่เด้
นี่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 เห็นบ่เอากันอย่าเบิ่งที่ข่อยเพิ่นเว้นข่อยว่าบ่ข่อยยับดินยับดอนหาแจ้งยับตอนใด ถ้าแม่นเล็กนี่ข่อยมาใส่แต่ข่อยมาอยู่
อ่า
ลักหัวมันก็เสแน่เนาะมันบ่แม่นลักคูน เสก็ชุกโตว่าหาโตบอกเพิ่น
มันก็
โอ้ยปล่อยเวนเซนสิมันสิแม่นน้อยเลย มาดีก็มาแทกโตจริงผู้ที่เหลือไปหาเผื่อนแน่เขาว่า ไผรักของไผเขาว่า ได้ตูบ่แม่นกันแล้วไผมาหาเลยว่าสิ โคเพราะว่ามันก็อุ๊บมันสิตายคมที่ดินกับพิษเถื่อนแล้วอย่า ให้สิเคยว่าอยู่หน้าก็ให้อยู่น้ำเถื่อน
อืม
ไว้บ่
โอ้สิเอาบ่เป็น
ว่าโตกับบ่พังความท่านมีก็แค่ให้มันสูงๆ ก็ถึงอยากอยู่เพื่ออยู่สวน
อ่ะรวมกันเป็นคกหนึ่ง
อืมฉันเมาเลย ขอไก่เส้นนี่ล่ะผ้าเส้นนี่ล่ะ
อืม
เกียร์แต่บ้านนี่ก็น้องขึ้นมา
อ่ะจอนเป็นคกหนึ่งแล้วพี่น้อง
คอยเด้อคอยเด้อ คอยให้กระไดบ่เป็นนะคอยบ่ถนัดเฮ็ดอยู่พุ่น ใกล้นี่โคกปูนไล่
แม่เซยถ่ายหูปลงเพชรถ่ายเอาบ่
บ่
รับมามันถึงฉันได้บ่
<laughs>
บอกอะไรว่าสิเด้อ
วิธี วิธีชีวิตคนบ้านนอกพี่น้อง
ตั้มมันคืออะไร เอ้ย
เครื่องตำนี่ก็บ่แม่นทันสมัยพี่น้องเอ้ย
นี่กูอยากได้ก็บอกโลดคอยกะที่บ่เบิด
ฮะ
ตาย
คอยให้มันบ่ย่างดอกคอยให้
แล้วมีเอื้อยน้องอยากได้นะบอกโลด
เออเออ จะเฮ็ดจัง
เฮ็ดไปถึงได้สิ
อ่ะหลังจากเราตำชุดที่สองแล้วพี่น้อง เราจะเอามาผัดอีก
เอาออกที่จะไหนจะกระล่มย่อนดอกแม่นไผเอาไป เล็กมันระวังแต่ของขา ไปรอ ไม่เกี่ยว
มันแดดเนี่ย
เอาหกสุดท้ายแล้ว
เออนะ
มาลุ้นกัน ว่าสิเป็นจังใด
บ่เป็นตาหยาโอ้พอได้ติเฮ้ยนั่น
ลุ้นกันว่า มันสิเป็นจังใด
มันสิว่า
มันสิเป็นข้าวสาร หรือสิเป็นข้าวเม่า
ใจที่ รับรู้ได้ เข้าบ้านตามถนนแถว หน้าแป้ง แป้งมันยังบ่มาเข้าบ้าน มา วันนี้
หกสุดท้าย เป็นจะได้ ในเรื่องละ
บ่ได้ดอกนี้เมื่อใส่เอาเก็บเอาซะ
เอาเบิ่งเอาพี่น้อง
เมื่อนี้แหล้วเนาะเฮ็ดบ่เป็น
เป็นข้าวสารอีหลี
มึงซีมก่อน
<laughs>
พ่อพ่อ
บ่เดือกแล้วพี่น้องเอ้ย
ฟังฟังฟัง ซีมไหมอ่ะ
บ่บ่อยากเมื่อเมื่อนะ เออ
ใช่คำคำคำ
นั่นมาของ
นั่งกิน กินยังบ่ทันเบิด
คำฮะ
มันเก็บเอาไว้มันเก็บปากเอา
กินยังบ่ทันเบิดบ่ได้
คำคำคำ
ก็ได้กิน
เอ้ยไม่ได้เห็นหรอกเลยใครเรียนเขาไม่ใช่นะ อ่ะที่ว่าอ่ะ
ผิดพลาดทางด้านเทคนิคอีหลี
มาเก็บกากเอา มุนเบิดล่ะ
มา
เป็นน้ำเฮาอันนั้นเด้อเฮ้ย ขัวไหม้ค่ะ
อืมเป็นกาใหม่เป็นกาใหม่เป็น
ซ้ำนั่นก็ว่าดีแล้วนะตอนนั้น
เจ้าบ่ได้หนึ่ง
แหม
หนึ่งยาข้ามมาเบิ่งให้แอปมันจะมาติดมือ
มาพี่น้องเอ้ยข้อมูล
ติดมือบัดนี้เขาก็เลย เฮ็ดใหม่ขัวใหม่
อืม
อ่า
ไปเอาโอกาสหน้าเด้อ
เอาพี่น้องเว้ยถือว่าสิ้นสิ้น
อีกร้านที่กระวานบ่
ก็ตำข้าวเมา
หวาน
เบิ่งของมองเพิ่นพี่น้อง
หวาน
มาบ้านดีอยู่บ้าง
อ่ะพอกันคลิปหน้าพี่น้อง